น all <au> <c oughs> ้ำรามดแล้วเหยวมไม่เอ่อไม่ได้เลยมามัมีแล้วไม่ห่อมจะจัี่จะทำน้ำวนอยากก็น้ำนี่เอ่อใช่ไหเนาะใช่ไหมเนาใช่ไหมเนาะ ชอบหน้าคนเด้อชอบหน้าคนเด้อน่าเล่นงูจะกระโดดตู้เลยหนึกเด้ยกันเดี้ยะดรดกเดยกเดยะไรกระเดยกระเยะไรกระเดยกระเยกะเยกรเยกระเดยกระเยกะเยกรเยกระเดยกระเดยกเี้ยกเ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 ย s t ด้หถ้าถาย้าถายหน้าใครมันจะมีที่หน้ากากไหมหน้ากากไมพอถายด้ยไ พี่ตอร์ก็จะมีหน้าอากาศหน้าเตอร์พี่เตอร์พี่เตอร์ลองข้าไทดูหน้าพี่วุ้ดูหน้าพี่วุ้นถ้าไทยหน้าน้องปอยก็จะมีหน้าไหนดูดิหน้าหน่อยรูปมนูนอ่ะขอดูหน่อยนะนาเลยด้วยก็คือปี បិញអាវអព្លែនភលែនភលែនភលែនប៉ះតិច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 តិ